สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาในคอนเทนต์ใหม่นะเป็นคอนเทนต์ ของพระใหม่เลย เพราะว่าผมอยากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เพื่อนๆนะฮะ คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการพระนะเป็นคนที่ชอบเช่าพระ ชอบพกชอบอะไรเงี้ยชอบสะสมเอาว่างั้นดีกว่าเป็นนักสะสม นะฮะ ผมเองเนี่ยจะเก่าจะใหม่เนี่ยถ้าผมมองว่าเฮ้ยดีเว้ย ผมก็เช่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยผมพยายามจะหาจอง จองไม่ทันก็ไม่สน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเช่าเพราะอะไรเพราะตัวผมเองเนี่ยก็มีหลักการในการดูพระของผม ใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยในพระใหม่เนี่ยผมมองว่ามีพระที่ไม่ดีเข้ามาปะปนอยู่เยอะเยอะแบบ มหาศาลนะมหาศาลกว่าที่เพื่อนๆคิดแน่ๆนะฮะ คือในอันนี้คือมุมมองผมนะ ในมุมมองผมนะ ที่มาทำคลิปนี้ก็ต้องบอกอีกอย่างก็เพราะว่า มีสมาชิกอ่ะเขามาเช็คพระกับผมเนี่ยผมมองว่าพระเนี่ยไม่ดีนะก็บอกเฮ้ยพระใหม่นะไม่น่าจะมีของไม่ดีหรือเปล่า ผมก็บอกว่าองค์พระใหม่เนี่ยตัวดีเลย นะฮะโดยเฉพาะของหลวงปู่ศิลาเนี่ยผมมองว่า มีพระไม่ดีทุกรุ่นนะฮะทุกรุ่นเลย นะ ฉะนั้นพระของหลวงปู่ศิลาใครที่อยากจะลองพกพระที่เป็นพุทธคุณหลวงปู่ศิลาเนี่ย ไปเช่าของนอกวัดก็ได้นะฮะ เช่าของนอกวัดเนี่ยก็เหมือนกันและ ความเสี่ยงกับของปลอมเนี่ยน้อยแล้วก็ พุทธคุณเนี่ยก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะเอาผมมองว่าเหมือนกันนะ ไม่ได้แตกต่างแล้วก็ราคาเช่าหาก็ถูกกว่าเยอะ นะฮะ แถมจองง่ายด้วย ถ้าใครที่สนใจอยากจะลองพกอย่างเงี้ยก็ลองหาอย่างเงี้ยเป็นเบื้องต้นก่อนที่เราจะไป เช่าแบบแพงๆก็ได้ นะฮะถ้าอยากจะลองมาเอามาพกนะเพราะผมมองว่าปัจจุบันเนี้ยคนที่เข้ามาวงการพระเนี่ย เป็นหน้าใหม่เยอะ ยิ่งช่วงหลังมาเนี่ยเป็นกระแสพระของหลวงปู่ศิลามาแรง นะฮะ คนที่เข้ามาใหม่ก็จะมาอยู่ในพระใหม่กัน เป็นส่วนใหญ่เลย แทบทั้งนั้นดีกว่า นะในมุมมองผมแล้วมือใหม่อ่ะพอเป็นมือใหม่เนี่ยก็ประสบการณ์ยังไม่มาก ยังไม่มีประสบการณ์ ก็จะแยกแยะ พระดีกับไม่ดี ยากหน่อย นะฮะ ก็ทีนี้เนี่ย ผมเองเนี่ย ก็จะมาทำคลิปเนี่ยเหมือนเป็นการเตือนอะนะฮะซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยเป็นวิธีการดูแท้เก๊ในแบบของผมนะ ฮะ ฉะนั้น คลิปนี้เนี่ยผมเอามาทำเนี่ยก็เป็นผมจะทำเป็นวิทยาทานนะฮะ ก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปตีพระใครว่าเก๊หรือ ไม่เก๊อะไรยังไงนะ ฮะแต่เราทำเป็นวิทยาทานอย่างเดียว นะครับ ก็เราเนี่ยปิดอัตลักษณ์ ของพระแต่ละองค์ไว้ นะฮะซึ่งอาจจะปิดได้ไม่มากก็เนี่ยพยายามจะปิดให้ได้มากที่สุด เผื่อว่าเจ้าของปัจจุบันคือเจ้าของปัจจุบันเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างพระบางองค์เนี่ยล่าสุดเนี่ยรุ่น พระองค์นี้เนี่ยเป็นรุ่นเสมาเสือนอนกินของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง นะฮะ พระองค์ที่ผมมองว่าไม่ดีเนี่ย ล่าสุดเนี่ยก่อนทำคลิปนี้ผมก็เห็นมีประมูลกัน ซึ่งปิดไปในราคาเดียวกับ พระแท้ ผมมองแล้วผมก็รู้สึกโอ้โห ไม่ไหวอ่ะคือ เราก็อยากจะออกมาเตือน นะฮะ ออกมาเตือนโดยที่เราก็ไม่ได้อยากจะไป ไม่ได้อยากไป ทำร้ายใครอะนะไม่อยากไปโจมตีใครอะไรยังไงแต่เราเตือนกันด้วยองค์พระดีกว่า นะฮะ ก็ เนี่ยก็เป็น จุดมุ่งหมายของผมในการทำคอนเทนต์ใหม่นี้นะ ซึ่งผมก็อาจจะยิงยาวเลยนะเพราะว่าเอาจริงๆ ต่อให้ผมทำ ทุกรุ่นนะทำอาทิตย์ละรุ่นนะของพระใหม่นะฮะ ปีหนึ่งอ่ะผมว่าผมยังทำได้ไม่หมดเลย หมายถึงว่าเทียบพระแท้ที่ผมมองว่าดีกับไม่ดีนะ คือพระปลอมในมุมมองผมนะของพระใหม่เนี่ยมีเยอะมหาศาลมากๆบางคนเนี่ยอยู่ในเกจิที่แบบว่าอาจจะดูไม่ดังอ่ะ อาจจะดูไม่ดัง แต่ผมบอกเลยว่า มันมีพระปลอมเข้าไปปะปนแล้ว นะฮะ เอาง่ายๆของหลวงปู่เจบุญมาเนี่ยเป็นหลวงปู่เจบุญมาเป็นพระที่ผมมองว่าท่านเก่งมากนะแล้วก็เสกพระได้แบบว่ารุนแรงมากๆอ่ะ คือพระท่านดีอ่ะ นะฮะ แต่ทำไมผมก็งงว่าทำไมคนไม่ค่อยเล่นหากันแล้วก็พระท่านเนี่ยราคาก็ไม่ค่อยไปไหนเพราะว่ามีแต่ราคาลง เพราะอะไร ผมก็ลองเข้าไปดูนะผมก็ไปเช่าหา พระของท่านมาราคาถูก ถูกเลย แต่ว่า มีของปลอมปะปนอยู่เยอะมากๆนะผมก็เลยเดาว่า คนที่อยากจะมาลองพกพระของหลวงปู่เจเนี่ย เขามาเช่าหาไปแล้วเขาโดนของปลอมไปเนี่ย พกไปเนี่ยคือของปลอมเนี่ยเป็นพระที่ไม่ได้เสก ไม่มีพุทธคุณ แล้ว พกไปแล้วจะเอาอะไรดีอ่ะมันไม่ดีอยู่แล้วไง ใช่ไหมฮะ พกไปก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรอยู่แล้ว นะเขาก็เลิกพกกันไป ก็เลิกเช่าหากันไปเพราะอะไรเพราะมาเจอของปลอม นะครับ ทีนี้ พระท่านเนี่ยโอ้แต่หลวงปู่เจก็น่ากลัวเหมือนกัน พระท่านเนี่ยน่ากลัวจริงๆเพราะว่า ปลอมเยอะ ปลอมเยอะมาก คือ ผมเองยังโดนเลยอ่ะเพราะเราเข้าไปใหม่ๆตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าของท่านจะมีปลอมไง เราก็ไม่ได้เช็คไง พอไม่ได้เช็คปั๊บผมก็เช่าพอเห็นก็ราคาไม่สูง พอราคาไม่สูงเราก็เช่าง่ายๆ นะฮะ ก็โดนของปลอมเข้าไป หลายองค์ด้วยนะ ไว้ว่างๆผมจะมาทำเทียบให้ดูนะฮะ ของหลวงปู่เจ นะก็ ตอนนี้เป็นจังหวะดีคือ ของหลวงปู่เจเนี่ยจะมีรุ่นเจริญพรเป็นเหรียญนะของปีที่แล้วเป็นกฐินปีที่แล้วปี67ถ้าใครอยากจะลองพกของหลวงปู่เจก็รุ่นนี้ผมยังไม่เห็นของปลอม นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นรวย10ชาติที่เป็นพิมพ์ยืน นะฮะเนื้อผงเท่านั้นนะเนื้อผง ผมยังไม่เห็นปลอม นะฮะแต่ที่เป็นเหรียญเนี่ย ต้องหนีต้องพยายามเลี่ยงละ ฉะนั้นใครที่สนใจพระหลวงปู่เจอยากจะลองเช่ามาพกดูก็เนี่ยฮะแต่ว่า ล่าสุดก็ได้ข่าวมาว่าจะมี รุ่นใหม่ๆออกมา ก็จะมีการจัดสร้างรุ่นใหม่ขึ้นมาอยู่ นะแต่ว่าถ้าใครอดรนทนไม่ไหวก็อยากจะลองเลยก็เจริญพรเนี่ยแหละฮะเซฟสุดละปลอดภัยสุด นะ ส่วนของหลวงปู่ศิลาผมกล้าพูดเลยมีทุกรุ่น มีของปลอมทุกรุ่น นะครับ คือ อย่างนี้ พระปลอมเนี่ย เขาสร้างกันแบบ โอ้โหบางรุ่นนะผมมองว่าของหลวงปู่ศิลานะปัจจุบันนะ หาของแท้ได้ยากอ่ะ คือรุ่น ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่ง ปัจจุบันเนี้ยผมมองว่าหาของแท้ได้ยากนะที่มาลงปล่อยให้เช่ากัน ยากมากๆแล้วก็เช่าหากันในราคาเต็มอ่ะ ราคาเหมือนของแท้ เพราะว่า ผมมองว่า คนที่เข้ามาในวงการใหม่ๆเนี่ย ภูมิคุ้มกันอย่างน้อย นะฮะผมก็เลยทำคลิปในคอนเทนต์ของผมก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ คนที่สนใจและเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอยากจะหาอยากจะดูเพิ่มประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็จะเอาพระใหม่เนี่ยมาทำให้ดูเพราะตอนนี้มี ในมุมมองผมนะคือเยอะมากๆมากกว่า เอาว่าถ้าเพื่อนๆมาเห็นในมุมมองผมเพื่อนๆจะตกใจ ว่าเฮ้ยโอ้โหปลอมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันเยอะขนาดนั้นจริงๆนะ หลายๆรุ่นเนี่ยเยอะกว่าพระแท้นะผมมองอย่างนั้นเลยนะ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเสมาเสือนอนกินของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง เป็นรุ่นที่เล่นหากันในราคา หลักปลายพันถึงหลักหมื่น ในเนื้อทองแดงนะ ส่วนเนื้ออื่นก็จะมีการเล่นหาในราคาที่สูงขึ้นไป เพราะทองแดงเนี่ยก็เป็นเนื้อที่ต่ำสุดอะนะฮะ ทีนี้ ผมก็ มองว่ามีรุ่นมีพระที่ไม่ดีมาปะปนแล้ว แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า พระรูปพระในนี้ไม่ใช่ของผม เพียงแต่ว่าผมเนี่ยขออนุญาตนะครับขออนุญาตผมเอามาทำเป็นวิทยาทานก็จะปิดอัตลักษณ์ไป จะปิดอัตลักษณ์ไปแล้วนะฮะไม่ให้เห็นว่าเป็นของใคร อะไรยังไงนะฮะก็คือปิดตัวเลขไปอ่ะ แล้วที่เหลือมันดูยากแล้ว นะ ก็อันนี้ผมเอามาทำเป็นวิทยาทานนะฮะถ้าไป เป็นผลกระทบกับเจ้าของพระปัจจุบันผมต้องขอขมาล่วงหน้าเลย นะแต่ว่ายังไงผมก็ควรจะต้องทำอ่ะเพื่อเป็นวัคซีนอ่ะเป็นอะไรที่เป็นภูมิคุ้มกันให้เพื่อนๆนะ ให้คนหมู่มากนะฮะ โอเคเรามาดูกัน เสมาเสือนอนกิน ผมให้ดูตรงนี้เลยเนี่ยง่ายเลยมันจบทันทีเลย ดูนะฮะรายละเอียดของพิมพ์นะ แตกต่างกันชัดเจนเลย ความคมชัดเนี่ยเพื่อนๆดู ซูมเข้าไปอีก ความคมชัดแตกต่างกันชัดเจนเลย นะฮะ เนี่ยองค์นี้จะรีเล็ก องค์นี้จะดูหนาๆนะฮะแล้วก็ไม่คม เนี่ยตรงเนี้ยจบได้เลย ไม่ต้องดูต่อแล้ว นะฮะอ้อมีอีกอย่างหนึ่ง ทุกครั้งในการเทียบผมแนะนำว่าต้องหา รูปพระแท้มาเทียบ นะฮะ ก็คือรูปพระแท้เนี่ยอย่างองค์เนี้ยรุ่นเนี้ยออกมาปี65 2565เพื่อนๆอยู่ในกลุ่มนะเช่าหาจากกลุ่ม Facebook อย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ search เลยเสมาเสือนอนกิน นะฮะพอขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือกฟิลเตอร์เราก็เลือกปีไปปี65เลย เหรียญที่ออกมาในช่วงนั้นเนี่ยจะยังเป็นของแท้กันแทบทั้งหมดอะ ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นะฮะ ก็เอามาสักรูปที่ชัดๆมาสักรูปหนึ่งอะ แล้วก็เอามาเทียบ นะฮะอันนี้เรายังไม่พูดกันถึงบล็อกนะบางรุ่นอาจจะมีหลายบล็อก เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันคือดูง่ายแหละ มันดูง่ายเลยไม่ต้องเทียบบล็อกละไม่ต้องเทียบอะไรต่อละ นะฮะอันนี้คือดูง่ายเลย นะ แล้วก็ โอเค พอได้รูป ตัวอย่างมารูปพระแท้ตัวอย่างมาก็เอามาเทียบ อย่างผมนี่ก็ได้ นะฮะทำรูปเทียบเลยผมใช้แอป PicArt PICART ในการทำนะ เอารูปมาเรียงกัน เนี่ยแล้วเราก็เทียบกันง่ายๆ นะ ถ้าไม่เหมือนหรือดูแล้วเอ๊ะ เลี่ยงไว้ก่อน ไม่ต้องเสียตังค์นะฮะ พยายามเอาชัวร์ที่สุดไว้ก่อน เอาว่าเฮ้ยดูยังไงก็แท้ นะอย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยองค์นี้แม่ดูแล้วมีลุ้นอย่างนี้อย่าไปเอานะฮะ ดูแล้วมีลุ้นแค่มีลุ้นไม่เอาเราดูแล้วเอาแท้เลยเนี่ยดูแล้วแบบ องค์นี้มาแล้วเป๊ะกันเลยอย่างเงี้ย เอาอย่างนั้นนะฮะ อ่ะ ต่อมาเนี่ยมาดูเอาด้านหลังบ้าง ด้านหลังเนี่ยผมปิดอัตลักษณ์ไป ให้มาดูตรงนี้ ดูนะฮะดูเทียบนะยันที่เป็นลักษณะยุ่งๆอย่างเงี้ย ดูทำให้แยกแยะพระแท้กับไม่แท้ได้ง่าย นะฮะดูนะครับความคมนะและดูมิตินะฮะ เทียบกัน ดูความคมแตกต่างเลยแล้วดูมีมิติที่สูงขึ้นมามากกว่าชัดเจน นะฮะเอามาดูเสือดูมิติเสือนะ เทียบกัน เนี่ย แตกต่างเลย นะฮะ เนี่ยแตกต่างเลย มันจริงๆพระเนี่ย เขาจะทำ คือคนสร้างอ่ะยุคปัจจุบันเนี่ยคือเขาพยายามจะทำให้สวยที่สุด นะฮะและโรงงานเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเขาทำออกมาได้แบบว่าหลุด QC ยากมาก เทคโนโลยีเนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าหลุด QC กันได้บ่อยเอาจมูกหายบ้างอะไรหายบ้าง ปัจจุบันจะไม่ค่อยหลุดกันทำออกมาก็คือจะมีความเป๊ะกันอยู่มาก นะฮะแล้วก็จะมีความเนียนสวยอ่ะ มีความสวยมีความคม นะฮะ สำคัญนะ สิ่งแรกที่ควรต้องดูความสวยและความคม องค์ไหนไม่สวยไม่คมก็ทิ้งไปก่อนก็ได้เอาชัวร์ไว้ก่อนนะฮะ ต่อไปมาดูองค์นี้ ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นหรือยังแต่องค์นี้จริงๆผมแวบแรกปั๊บดูออกเลย นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าผิวพระหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ใช่เพราะว่ามุมแสงการถ่ายและกล้องแต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะทำให้สีสันอะไรวันนะอะไรออกมาแตกต่างกันด้วยการกระทบของแสงอะไรอย่างเงี้ย นะเพียงแต่ว่าที่ผมดูออกเลยก็คือ นี่ฮะ ห่วงแบบ ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงว่าจะแท้เลย ห่วงคนละแบบเลย นะฮะห่วงคนละแบบเลยอันนี้คือชัดเจน นะ แล้วพอมาดูงานเนี่ย งานเขาจะดูงานปั๊มแบบหลวมๆอ่ะ หลวมๆจะไม่มีความแน่น ดูจะมีความแน่น นะฮะ แล้วก็จะดูแบบไม่สวยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมองค์พอมาดูองค์นี้ปั๊บเนี่ยจะดูสวยเลยดูแบบพิมพ์ชัด คม สวยๆอันนี้ดูแบบไม่คมอ่ะ แล้วก็ไม่ดูไม่สวย นะฮะ เนี่ยดูง่ายๆเลยคือ ในลักษณะที่เรายังไม่ต้องไปเทียบ ในพิมพ์อ่ะมันก็ดูออกได้ทันที นะ มาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี่ยันอย่างที่ผมบอก ยันยุ่งอันนี้ยังดูคมนะแต่มิติเขาไม่ได้ มาดูองค์นี้ เนี่ยคมกว่าและมิติเนี่ยชัดเจนเลยแตกต่าง นะฮะ ก็ถือว่าเป็นที่ดูได้ง่ายนะดูได้ค่อนข้างง่าย แยกความแตกต่างได้ค่อนข้างง่ายเนี่ย พระเนี่ยจะดูแบนๆเสือจะดูแบนๆส่วนองค์เนี้ยจะดูมีมิติเห็นไหมฮะ ดูมีมิติ ก็ดูเงาเอาก็ได้ ดูเงาช่วยเอาก็ได้ นะฮะ ทองแดงในพระที่ผมมองว่าไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่เอาว่าง่ายๆพระปลอมเนี่ยที่เขาทำมา ส่วนใหญ่เขาจะใช้ของคุณภาพไม่ดี ใช้ทองแดงก็ทองแดงไม่ดี นะคุณภาพของเนื้อก็จะดูแบบ ดูแยกได้เหมือนกันนะ ฮะ เพราะผู้สร้างปัจจุบันเนี่ย เวลาเขาไปสร้างถวายเนี่ยเขาจะพยายามใช้ของคุณภาพดีที่สุดไว้ก่อน นะ มาตรฐานในการสร้างของพระยุคนี้ผมต้องชื่นชมนะ ผู้สร้างปัจจุบันเนี่ยคือพยายามทำออกมาให้แบบว่าสวยอ่ะ สวยแล้วคุณภาพแบบจัดเต็มอะไรเงี้ย นะอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆนะฮะ โอเค ก็เนี่ยผมมี2คู่วันนี้มี2คู่มาเทียบให้ดู นะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะอ๋อมีอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะเตือน ยุคช่วงหลังๆมาเนี่ยเห็นบ่อยก็คือ เวลาที่เขามาปล่อยเช่าพระนะอันนี้เป็นทริคของผมเองนะฮะ พระไหนที่ผมจะเลือกดูและไม่เลือกดู เป็นทริคของผมส่วนตัว พระที่เขาเอามาลงแบบถ่ายรูปมาลงแบบหลายๆองค์อ่ะแล้วมีราคาแปะๆๆพวกนี้ผมแนะเลยเลี่ยง ไว้ก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่า พอเป็น รูปหลายๆพระหลายๆองค์เนี่ย รูปพระเนี่ยพิมพ์พระเนี่ยจะไม่ชัดแล้ว นะฮะพอไม่ชัดปั๊บเนี่ย เราไม่เห็นไงเราเทียบไม่ได้ นะแต่ที่ผมไปพยายามดูมาเนี่ยในแบบของผมนะ อาจจะไม่เหมือนของคนอื่นเขา ก็คือของผมเนี่ยมันจะดูได้ นะเอาว่าผมมองว่าไม่ดีอ่ะทั้งนั้นเลย เอาว่า 90% อ่ะถ้ามาลงในลักษณะว่าหลายๆหลายๆองค์นะแล้วก็มีราคามาแปะๆๆพวกนี้ผมแนะให้เลี่ยง นะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือพระที่เขาถ่ายมาแบบไม่ชัดอ่ะถ่ายไกลๆอ่ะ ถ่ายมาแบบ คือกล้องปัจจุบันเนี่ย มันถ่ายใกล้ๆได้ มันซูมเข้าไปถ่ายได้เอาให้ออกมาชัดเนี่ยมันไม่ได้ยากนะฮะขนาด iPhone 6 เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังถ่ายออกมาได้ชัดเลย นะและยุคนี้จะถ่ายออกมาไม่ชัดแล้วมาบอกว่ากล้องถ่ายไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่แล้วอย่างนั้นคุณก็ไม่เหมาะในการที่จะ มาปล่อยเช่าพระแล้วแหละ นะฮะไม่เหมาะในการจะมาทำลงออนไลน์อ่ะในโลกโซเชียลแล้ว นะคุณควรจะไปตั้งแผงมากกว่าแล้ว นะฮะ เนี่ย ถ้าถ่ายออกมาแบบไกลๆไม่ชัดอย่างเงี้ย ผมมองเป็นว่าเขาเจตนาไม่ให้เราเห็นพิมพ์ ผมมองอย่างนั้นนะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะฮะ พอเราไม่สามารถเทียบพิมพ์ได้เงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะ หลงไปเช่ากับเขาได้ ฉะนั้น เวลาที่จะเช่าเนี่ยต้องเทียบทุกครั้งพยายามเทียบทุกครั้ง นะฮะแล้วรุ่นไหนที่มีแล้วเนี่ย มีของปลอมมาแล้วเนี่ย ในมุมมองผมนะผมจะพยายามเอามาทำให้ แต่จริงๆโอ้โหคือมหาศาล เยอะมากเอาว่าผมทำนะทุกอาทิตย์ครบปีหนึ่งผมยังทำได้ไม่หมดเลย นะอาทิตย์ละรุ่นอาทิตย์ละรุ่นเนี่ย ยังทำได้ไม่หมดเลย เพราะของปลอมเนี่ยเยอะจริงๆและช่วงหลังเนี่ยระบาดมากกว่าเดิมเยอะ นะฮะและระบาดไปในหลายๆเกจิ ในเกจิเอาพูดเลยแล้วกันอย่างของครูบากฤษดา สมัยก่อนเนี่ย คือปลอมน้อย เมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยปลอมน้อย ในมุมมองผมนะนี่ผมบอกก่อนในมุมมองของผม ปลอมน้อยมาปัจจุบันเนี่ย เยอะแบบผมเองยังงงอ่ะ เข้าไปดูเนี่ยผมมองว่าเป็นพระไม่ดีเนี่ยประมาณสัก 50% อ่ะ ที่มาลงปล่อยเช่ากันอ่ะ ซึ่งมันเยอะกว่าสมัยก่อนเยอะ นะฮะ ซึ่งพระของครูบากฤษดาเนี่ย เขาจะเล่นหากันเป็นกลุ่ม จะมีกลุ่มที่เขาศรัทธากัน นะฮะพระท่านราคาสูงนะ แต่เขาจะเล่นหากันในกลุ่มของเขาแล้วก็จะมีชาวต่างชาติที่แบบเป็นฮ่องกงมาเลอะไรเงี้ยสิงคโปร์เงี้ยมาเป็นศิษย์ท่านเหมือนกัน นะชาวจีนก็ด้วย นะฮะพระท่านก็จะราคาสูง แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือจะมีที่ผมมองไม่ดีเนี่ยออกมาเยอะเหมือนกันเข้ามาปะปน แล้วก็มีหลายรุ่น ซึ่งครูบากฤษดาเนี่ยก็จะเป็นองค์นึงเนี่ยเป็นของเกจิเป็นเกจิท่านหนึ่งที่ผมจะเอามาเทียบให้ดูเหมือนกัน นะฮะ และทีนี้เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มี รุ่นไหนเป็นพิเศษของเกจิท่านไหนเป็นพิเศษที่ผมอยากจะให้ผม ลองไปเช็คดูว่ามีของไม่ดีออกมาหรือยังเนี่ย ก็สามารถ มาคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คให้ นะเพราะว่า อย่างที่บอกอะผมมีวิธีการเช็คที่อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา แต่ว่าผมก็มั่นใจในแบบของผมอะนะฮะแล้วก็ อยากจะ ทำคลิปขึ้นมาเป็นภูมิคุ้มกันให้เพื่อนๆนะ ได้มี วิธีในการแบบ เช่าหา นะฮะบางคนเนี่ย เข้าใจว่าพระใหม่เนี่ยไม่มีปลอมหรอกคือพระที่เป็นกล่องที่มีกล่องมาด้วยอย่างเงี้ยไม่ปลอมหรอก ผมจะบอกเลยว่าไม่ใช่เลย กล่องเนี่ยเป็นอะไรที่ทำเลียนแบบได้ง่าย แบบที่มีกล่องเนี่ย เป็นอะไรที่ทำปลอมได้ง่าย อย่าไปคิดว่ามีกล่องแล้วต้องแท้นะฮะไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่องเลย เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยผมจะเอาพระที่มีกล่องอ่ะทั้งของแท้และของไม่แท้เนี่ย มาเทียบให้ดูเลย นะของหลวงปู่เจ เนี่ยผมดันไปโดนหลงเข้าไปโดน <laughs> ไม่คิดเหมือนกันว่าแหมขนาดนี้ยังอุตส่าห์จะไปโดนมาได้แต่ก็โอเคแหละที่ว่าพระของท่านเนี่ยราคาไม่สูงมันโดนเราก็ไม่ได้เจ็บหนัก นะฮะ ก็ไม่ได้เจ็บก็ผมก็เลยโอเคเลยก็ถือว่าเอามาทำเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆดู นะฮะ ก็โอเคยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมนะครับถ้าใครมีของเกจิรุ่นไหนมีเกจิท่านไหนหรือมีรุ่นไหนเป็นพิเศษที่อยากให้ผมทำเนี่ย เอามาใส่ไว้ในคอมเมนต์นะ ฮะ โอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ